จะเขาจะทำ เตรียมเต้าไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาขุดไว้เลยนะ ขุดฝักดินไว้เลย เป็นตัววายเลยหนึ่งสองสามแต่เวลาเปิดเขาเปิดทีละหัว
เออ
อ่า ต้นเล็กมากก็หัวเดียว
เออ
พอขยายมาอีกหน่อยเขาก็สองหัว แล้วพอจะทำลูกทำไมต้องเผื่อทำลูก
อืม
เพราะว่าสองปีสามปีได้แล้ว สองปีรุ่นใหม่ที่เราไปดูแลสองปีเขาก็มาแล้ว ทรงก็มาแล้ว
เออ
เลยบอกว่า ถ้าถ้าเราทำเต้าใหม่เนาะหนึ่งคือวางระบบน้ำสองคือตรงกลางเราเอาเอาปุ๋ยเขียวอะ ทองล้วนเขียวเนี่ยที่มีอินทรีย์วัตถุมีจุลินทรีย์ป้องกันโรคเนี่ยใส่เคล้าทิ้งไว้เลย ยิ่งนานยิ่งดี ยิ่งขนุนถ้าเป็นขนุนเดิมก็ควรจะใส่กันเชื้อราไว้เหมือนกัน นะครับ
เตาให้สูงหน่อย
อ่า
เออ
จะได้ออกเร็วกว่าเพื่อน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สายันมั่นใจจะขยายอีกแปลงแล้ว
แล้ว ท่อลงทุนหน่อย
<laughs> อันนั้นประมาณกี่ไร่กี่ต้นนะพี่
ท่อให้ลงทุนหน่อยใช้ท่อหนาหน่อย
อันนั้นสีไหลครับ
สี่ไร่โอ้โหสี่ไร่ก็ร้อยต้นเหมือนกัน <laughs> สี่ไร่แปดสิบถึงร้อยอ่า
ก็มันเยอะพอสมควร
พอตรงนี้ตรงนี้ก็ร้อยสามสิบเนาะ
ครับ
นี่ขนาดลูกยังไม่ออกมั่นใจเลยนะ <laughs> ออกแต่ต้นใหญ่
<laughs> ตอนตอนทำต้นนะไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวทำดอกเนี่ยต้องเรียนรู้กันอีกปีนี้แหละ ปีสองปีจนกว่าชำนาญแล้วครับ
ที่นั่นเดี๋ยวจะให้ซื้อถอท่อ
แต่อันเนี้ยมั่นใจแล้วครับ ก็เลยจะขยายอีกประมาณร้อยต้นนะครับ
ตู้มา นะไอ้ตู้เรียนอยู่กับเรานานมากนะ
เนี่ยเตรียมโคกเตรียมท่อ ชุดใหม่จะเร็วแล้ว เพราะว่าเรารู้เรามีประสบการณ์แล้ว
เออ ครับ
จริงๆอะอย่างที่บอกถ้าตามสูตรนะรองพื้นดีต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์นี้เบอร์หนึ่งเลย ถ้าต้นพันธุ์มาดีไปเร็วแน่นอน ต้องต้องหาหาแหล่งทางเนี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าทางแกลงก็จะมีทางวังว่ามีหนองหนองกวางพันไม้ ถ้าตราดนี่ผมรู้หลายที่
เออ
แต่ว่าที่นี่ไม่รู้ <laughs> ยังไม่ค่อยรู้ว่ามีซื้อที่ไหนกัน
นี่ก็วิ่งไปซื้อไอ้จันนะ
อ่าถ้าจันไม่ห่วง
เออ
เอาเอาปลาลำใหญ่ๆ เอาแหล่งใหญ่ๆ
ครับครับอันเนี้ยซื้อจากจัน
แล้วก็เวลาซื้ออย่างที่บอกครับ ซื้อโคนที่แบบ สีสวยๆอ่ะ
เอออวบอวบ
อวบๆสีไม่ไม่ก้าน
สี สีสีทูบสีทูบ
เออ
อ่าสีสีอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
สีทูบ
เออ
แล้วก็ ให้ประธานเดี่ยวใหญ่ๆอย่าไปแง้มหนังสติ๊กไปอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าพันมาดีแล้วเตรียมรอบนี้เรามีประสบการณ์เตรียมดินไว้ดีแล้ว ผมขอไม่เกินสามปี ถ้าต้นพันธุ์ประมาณนี้นะ
ครับ
ถ้าต้นพันธุ์ประมาณประมาณอกเนี่ย แต่ถ้าสูงกว่านั้นก็ยิ่งเร็วกว่านั้น ถ้าต้นพันธุ์ประมาณอกที่เราทำก็ของเท่าแก่แกเยงสองปีสี่เดือน อ่าสองปีสี่เดือนแค่นั้นเอง
อืม
ต้นใหญ่หน่อยแล้วก็เตรียมเตรียมตอนนี้แกมั่นใจไปขยายอีกหลายแปลงเลยนะ ไปเขาชะอาง ไปเขาดินตอนนี้หกแปลง
อืม
อยู่คุณสายันบอกโอ้ยของหมูหมู
เหมือน เหมือน
ตอนนี้ยากนะแต่
เหมือนเหมือนรู้สูตรนะครับ
จะได้ครับ
แรกๆ แปลงแรกแกนี่งมงมเต็มที่เลยนะ คือเหมือนยังไม่รู้สูตรว่าจะปลูกยังไง จะเตรียมยังไงจะ แต่พอถ้ารู้ว่าปรับปรุงดินเนาะแล้วก็วางท่อแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
ครับ
อย่างเถ้าแก่ไปทุกสวนก็เลยมั่นใจ <laughs> เห็นมาหมด <laughs> สองปีสี่เดือนสามปีอย่างเงี้ย
เห็นมาหมด ปุ๋ยดียังไงรู้หมดเพราะเห็นมาหมดนะเห็นมาเยอะ อีกอีกด้านหนึ่งต้นนะไม่มีกิ่งเลยนะ ตัวสีเขียวนี่ฉีดออกเพียบเลย